วันนี้หนูมีอะไรเซอร์ไพรส์ด้วยค่ะ เดี๋ยวหนูให้ดูนะคะ
ไหนคะ
นี่ค่ะ
ว้าว คืออะไรคะ สวยจังเลย
อันนี้หนูวาดรูปพักหลัง
โอ้สวยมากเลย เขาเรียกว่าอะไรคะ
รูปการ์ตูนที่อยู่ในหนังตรงนี้
เขาเรียกว่าอะไรการ์ด
การ์ดคุณลูกคุณแม่
ไหนเขียนว่ายังไงหนูเขียนว่าไงบ้าง
แม่อ่านนะคะ
ไหน อ่านว่ายังไงคะลูก
หอ
นำ
นออุ
อูหนู
ไม่ใช่
หอนำนอหนออูหนู หนูอะไร
รอ
อะกอ
อากอรัก รออะรัก มอ
อืม
อะมะ
มอแอ
มอเอแม่รักแม่
หนูอะไร
หนูรักแม่
I love mom
You I love mom.
ขอบคุณ ค่ะ
I love mom too.
เก่งมาก สวยมากค่ะลูก
เด็กหญิงที่ติวรดานิกา
โอเคค่ะ
วันนี้วันแม่ค่ะ
โอเคแล้ว
แม่ วันนี้หนูได้อยู่3 วัน
หยุด3 วันแล้วเหรอคะ วันไหนบ้าง
ใช่ แค่นี้แหละ
หยุดเพราะวันอะไรคะลูก
วันแม่อะ
หยุดเพราะวันแม่แห่งชาติ เป็นวันหยุดราชการนะคะ
แม่ทำยังไงอะ
โอเคค่ะ พับเข้าไปแล้วเก็บไว้ไปกราบไว้ไปกราบแม่อยู่บ้าน
โอ้ยนี่
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
กันลงวันที่12บ๊ายบาย